สวัสดีครับพี่บูครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ตัว SPRC งบออกมากำไรอยู่ประมาณ
ครับ
700 ล้านนะครับ ก็อันนี้เหนือกว่าที่เราตลาดคาดกันในประมาณ 50-40% นะจะเห็นว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฐานกำไรเนี่ยมันยังต่ำอยู่นะครับ diff ไป 200 ล้านก็จะดูเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นเชิงบวกแหละ แต่คงไม่ได้บวกนะพลิกภาพอะไรขนาดนั้นนะครับ กำไร 700 ล้านเนี่ยที่สูงกว่าคาดเนี่ยมาจากเรื่องของ U rate หรือการกลั่นนะครับที่สูงกว่าคาดเล็กน้อย แล้วก็ค่าการกลั่นที่ สูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เรามองเป็นขาบวกในเชิงที่ว่ามันสะท้อนว่าในช่วงที่spread ปิโตรเลียมเนี่ยที่ไตรมาสหนึ่งมันผันผวนถ้าทุกท่านจำกันได้มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงหนักมากนะครับ ตัว SPRC เนี่ยสามารถ maintain การกลั่นของตัวเองให้อยู่ในระดับสูงได้นะครับและทำค่าการกลั่นได้ดี อันนี้สะท้อนแล้วว่าตัวการบริหารจัดการโรงกลั่นของเขาเนี่ยทำได้ดีนะครับ ภาพของกำไร 700 เนี่ยถ้าเทียบ year on year มันก็คงสู้ไม่ได้ เพราะปีที่แล้วเนี่ยค่าการกลั่นมันยังดีอยู่ เพราะว่า supply มันตึงตัว พอกำลังการผลิตมันออกมาเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ ทำให้ supply มัน normalize นะครับ spread มันก็ drop ลง ค่าการกลั่นก็ร่วงลงมากลับสู่ระดับปกติ นะครับแต่ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะว่าไม่ได้มีปิดซ่อมนะครับแล้วก็มี stock gain มาหนุนด้วยสำหรับไตรมาสที่1ทีนี้ไตรมาสที่ 2 ภาพอาจจะ drop ลงไปหน่อย เพราะว่าตัวของสงครามการค้าเนี่ยมันทำให้ความกังวลของ เศรษฐกิจโลกมา ความกังวลต่อน้ำมันมาทำให้ราคาน้ำมันดิบลงเร็วนะครับ ยังไง stock loss ก้อนใหญ่ มานะครับ ก็จะฉุดภาพไตรมาส 2 SPRC ลงในภาพของ Q on Q นะครับจะฉุดมากฉุดน้อยก็ขึ้นอยู่กับราคาในช่วงที่เหลือของไตรมาสแหละนะครับ เราเลยมีการปรับ ประมาณการสะท้อน stock loss ที่อาจจะเกิดขึ้น มองเป็นแบบ conservative ไว้หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับ รวมเข้ามาเนี่ย กำไรปียังเติบโตอยู่ดีนะครับ ก็อาจจะโตน้อยกว่าที่เราเคยคาดไว้เดิมแต่ก็โตอยู่ดีนะครับ second half กำไรน่าจะกลับมาฟื้นได้เพราะว่าไม่ได้มี stock loss เยอะเหมือนเดิมแล้วนะเราคงคำแนะนำ buy ที่7.50 บาทครับ